สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับฝนที่ช่อง Kanok life in Turkey อีกแล้วนะคะ วันนี้ตัวฝนรู้สึกว่าอยากทานโบเรกเนื้อนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นโบเรกกรอบๆเนาะไม่เหมือนซูเบเรกที่ฝนเคยลงไปก่อนหน้านี้นะคะ ฝนก็จะมาทำแล้วก็เตรียมส่วนผสมนะคะ ให้ทุกคนได้ดูกันเนาะวันนี้ฝนจะทำทั้งหมดสี่ชิ้นใหญ่นะคะ ฝนก็จะตวงแป้งสาลีอเนกประสงค์ห้าร้อยกรัม เกลือป่นครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำเปล่าสามร้อยยี่สิบกรัม เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ แล้วก็ใช้ไม้พายคนหรือว่าทุกคนจะเริ่มนวดด้วยมือก็ได้นะ แต่ขั้นตอนนี้ฝนจะใช้พายคนก่อนนะคะ เพราะว่าฝนไม่อยากให้แป้งติดมือนะ หลังจากนวดด้วยพายมาสักพักหนึ่ง แป้งเริ่มเกาะกันเป็นก้อนนะ ฝนก็นำออกมานวดมือ หลังจากนวดไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนก็จะสังเกตได้ว่าแป้งเริ่มจะไม่ติดมือนะ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว จากนั้นฝนก็นำแป้งไปชั่งน้ำหนักนะคะ ฝนอยากตัดออกมาให้ได้สัดส่วนที่เท่ากันจะได้ออกมาสวยงามนะ แต่ถ้าไม่ซีเรียสทุกคนไม่ต้องชั่งน้ำหนักแบบฝนก็ได้นะคะ ฝนจะตัดแป้งเป็นสี่ชิ้นให้เท่าๆกันนะคะทุกคนจากสูตรนี้ก็คือจริงๆแล้วอ่ะมันจะทำได้สี่ชิ้นพอดี ชิ้นมันก็จะออกมาสวยงามไม่เล็กหรือว่าไม่ใหญ่จนเกินไปนะ รอบแรกนะคะ ฝนจะพักแป้งไว้ทั้งหมด สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะ มาเริ่มทำไส้กันนะคะ เนื้อสับครึ่งกิโล พริกไทยป่นครึ่งช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนโต๊ะ พริกเผ็ดป่นครึ่งช้อนโต๊ะ หัวหอมหกร้อยกรัม หลังจากที่เตรียมไส้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เป็นเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีพอดี เราก็มาดูแป้งที่เราพักไว้นะคะ กลึงแป้งให้แบนพอสมควรนะคะทุกคน แล้วหลังจากนั้นก็นำไปชุบกับน้ำมันนะ ส่วนนี้จะใช้เป็นน้ำมันพืชหรือน้ำมันมะกอก หรือว่าจะเป็นเนยก็ได้นะ แล้วแต่ที่สะดวก หลังจากทำครบทั้งสี่ชิ้นก็พักแป้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะ
นี่นะคะแป้งโด ของเราที่ทาน้ำมันเคลือบไว้ก็ครบเวลา ยี่สิบ นาทีนะคะ ทุกคนจะพัก สิบห้า หรือ ยี่สิบ นาทีก็ได้นะ แต่ฝนขอแบบให้มันแบบชุ่มฉ่ำน้ำมันหน่อยนะ มันจะได้แบบ กรอบนะคะ คือยิ่งกรอบยิ่งอร่อยนะทุกคน เดี๋ยวฝนจะปูผ้านะคะในการโรลโบเรกนะคะ แล้วเดี๋ยวทุกคนก็มาดูกันว่าเวลาฝนโรลโบเรกเนี่ยโรลยังไง อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ฝนทำนะคะ ก็มาดูกันจะรอดหรือไม่ ปล่อยให้โดทิ้งตัวลงมานะคะ แล้วเดี๋ยวมาจับยืดกับโต๊ะอีกทีหนึ่ง ยิ่งบางยิ่งกรอบ อาจจะอารมณ์แบบทำโรตีเหมือนบ้านเราไหมอ่ะ น่าจะใช่อ่ะเนาะ แต่ก็ขาดไม่เป็นไรนะคะ การทำอาหารตุรกีนี่ของยากก็มีของง่ายก็มีนะคะ แต่ส่วนมากอ่ะคือความรู้สึกฝนนะ ฝนว่ามันง่าย กว่าอาหารไทยเยอะ เพราะว่าเครื่องปรุงมันน้อยนะคะ ถ้าเทียบกันแล้ว ส่วนมากอะนะคะ มันก็จะแบบมาเสียเวลาทำแป้งเนี่ยแหละ แต่อย่างอื่นก็มีนะที่ไม่ต้องใช้แป้งอะ แต่พูดถึงส่วนมาก คือก็อยากกินไงแล้วแบบ ตอนนี้มันนั่งกินที่ร้านไม่ได้อ่ะ แล้วฝนก็แบบไม่อยากซื้อกลับมาบ้านอ่ะ มันจะไม่กรอบอ่ะ ไม่อร่อย คือไหนๆก็อยากกินแล้วก็ทำให้สุดไปเลย ฝนดึงได้แค่เนี้ยทุกคน ถ้าทุกคนดึงได้มากกว่านี้ก็ดีนะ อืม แล้วก็คือมาเก็บขอบนะคะ ไอ้ขอบที่มันเป็นชั้นๆเนี่ย มันทำให้แป้งนะคะ ไม่กรอบอันนี้ก็เป็นไส้นะคะ เนื้อสับกับหัวหอมใหญ่ที่ฝนผัดเตรียมไว้ ก็มาโรยกันเลย part โรลโบเล็กนี่คือเป็น part ที่ยากที่สุดนะคะ เดี๋ยวลองดู อ่า มันก็ไม่ติดเนาะ เออ เลิศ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  เสร็จแล้วค่ะ ส่วนเกินที่ปลายแบบเนี้ย ที่มันเป็นแป้งเยอะๆอะค่ะ เด็ดออก แล้วก็โรลเข้ามาอย่างนี้นะคะทุกคน แค่นี้เอง นี่นะคะทุกคน ก็หน้าตาเป็นอย่างนี้ก่อนจะนำเข้าอบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็นำเข้าเตาอบกันเลยหน้าตาอาจจะไม่ค่อยสวยเหมือนที่เขาทำขายนะคะ เพราะว่าฝนอะใส่ไส้เยอะมาก แน่นจนมันแบบแตกแบบนี้ เดี๋ยวมาลองหั่นให้ดูนะ ว่ามันจะกรอบไหม ก่อนจะหั่นนะคะทุกคนก็ทิ้งไว้สักครู่หนึ่ง ให้ความร้อนมันระอุออกไปหน่อย มันก็จะกรอบขึ้น ส่วนแป้งนะคะ เมื่อกี้ที่ฝนดึงออกมาจากขอบอะก็เอามาโรยนะคะ จะทำเป็นโรตีแบบโรยนมนะทุกคน อยากกินมาก เดี๋ยวลองดูว่าทอดออกมาแล้วน้องจะกรอบไหม ได้ยินเสียงความกรอบกันไหมอะเห็นไหม กรอบอยู่ แต่ลองหั่นชิมก่อนแล้วเดี๋ยวฝนจะเอาไปให้โอมาชิมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดู reaction โอมากันนะว่านางจะชอบไหม ten to zero how much you gonna give me?
Ten.
Really?
Mmm, so good.
Are you being sarcastic again?
No, I'm serious.
Yeah?
Mm, not like oily and a lot of beef mince, yeah.
Prima? Evet.
Mm. And crispy too.
Mm.
<clears throat> So delicious. She told me I'm gonna try to make börek, but I never believe, you know, because she doesn't have experience. But really good.
But really?
Mm.
One hour later.
นี่นะคะ จากขอบแป้งที่เราเลาะมาจากการทำโบเรกนะ ฝนก็เอามาทำเป็นโรตีกรอบนะทุกคนก็ทอดเสร็จแล้วกรอบมากแล้วก็ texture แบบทั้งกรอบและข้างในก็แบบเหนียวนุ่มอ่ะ แล้วฝนก็ตบแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะมาโรยนมข้นกัน ฉ่ำๆไปเลย แต่คิดว่าโรยแค่นมข้นนะคะ
วันนี้ฝนกับโอมาก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ